ถ้าพูดถึงหลวงปู่พระมหาศิลาผมมั่นใจเหลือเกินว่าทุกท่านรู้จักเป็นอย่างดีนะครับนะสำหรับหลวงปู่พระมหาศิลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของวัตถุมงคล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของปาฏิหาริย์และความเมตตาของหลวงปู่และอะไรต่างๆอย่างอื่นๆครับและวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงยันเหนือดวงของหลวงปู่พระมหาศิลา ถือได้ว่าเป็นยันประจำตัวของหลวงปู่ครับ ซึ่งความหมายของยันเหนือดวงเนี่ยก็ดีมากๆนะและอีกหนึ่งความหมายนะครับนะของยันเหนือดวงครับก็คือคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวครับสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวมีความหมายว่ามีกินมีใช้ตลอดปีไม่มีหมด และสิ่งสามสิ่งมารวมอยู่ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัย มหาโชคโภคทรัพย์ แล้วก็เป็นเรื่องของเมตตามหาเสน่ห์นะครับ โดยตัวยันเหนือดวงนะครับนะจะอ่านว่าอุอะมะนะมะนะนะมะนะมะมะนะนะอุอุนะนะครับนะซึ่งถือได้ว่าเป็นสิ่งที่มงคล